สวัสดีครับ นานๆทีมาพ้อกัน
ฮะ
รอรอรอ
เอาเหล่าอะไรเดียว
โอ้ใจอันนี้โอ้ย
มึงไปทำไมบ้านโพน
เอา
บ่ได้ไลฟ์สดโดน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 คักแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีช่องไออาร์ตครับ
แม่นเดี๋ยวจะมีสักกี่คนที่เข้ามารับชม
ไม่ยังอยู่ว่านั่งบอกมึงจะเอาเพียวๆหรือมึงจะเอาหยัง
คลิปก็บ่ได้ถ่ายทำงาน
มึงอยากได้หยังบอกผมมา
กลางวันแล้วก็
ธรรมดาวะเปล่าอะไร
ทำงานแต่กลางวัน รอเข้ามาก็มีเพื่อนๆเข้ามา Happy Birthday นะครับ
ปัจจุบันได้เงินหลายอยู่ป่ะ
เข้ามาแล้ว2คนสวัสดีครับ
2 ล้าน 3 ล้าน
จังมาสิ
กดถูกใจนำแหน่เด้อครับผม
โอ้โหแล้ว
แล้วก็แสดงความคิดเห็นให้แหน่เด้อครับว่า
จักปีจักเดือนแล้วก็บ่ได้ไลฟ์สด
2 ล้าน3 ล้าน
อั่น
ไปน้ำมันไป
เครือข่ายเราดีบ่
อีกล้านกว่าบาทหลาฟังมันบอกว่ายังอยู่อีก5-6 แสนแต่ว่าซื้อเงินสดให้ล้านเอ็ด
เนี่ย
นั่งลงนั่งลง
ย้อนเก็บได้ใส่ได้เลย
ขอบคุณ 20 คนดูครับผม สุขสันต์วันเกิดค่ะ ขอบคุณหลายๆครับผม หญิงออยครับผม จอมซ่า ผมก็บ่ได้ไลฟ์สดนานแล้วนะครับนะหลายๆคน
ปูมาใส่ปูก็กินนั่น
บ่ค่อย
น้อง
นี่ตัว
มีเวลาไอ้จะถ่ายคลิปนี่แหละครับ
ไก่ไอ้ใหม่
นี่เนี่ย
แม่นเราก็บ่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปก็ทำงานช่วงนี้
พ่อนั้นมันโอนเงินในห้อง
ห้อยก็ไปหาเอาในเฮียนคน
เน้นทำงานครับผมคลิปก็
เด็ดถ้วยน้ำ
ลองลงไปเรื่อยๆนะครับผม มีความสุขมากๆ ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณที่อวยพรให้นะครับผม
จับเอาถ้วยรถตัวเขาแม่บ่ได้เก็บมาเนาะ
มื้อนี้ก็
เอาซ่อมมา
เฮ็ดปลาเผา กับไทเรือน เดี๋ยวมาพามาเบิ่ง
ปลาตัวนี้ให้มากินก่อนเนาะเป็นเท่าได้กิน
มาชม ได้ๆๆนี
ต้นมันไก่ชุบแล้ว
่ มีแม่ๆหลานๆทุกคน น้องอาเนียวสวัสดีไหม
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
จ้าสวย
แบ่งเอาที่เจ้ากัน มึงมาแฮปปี้
มีป้ามีน้ามีพ่อมากินข้าวนำกันครับผมนานๆทีแล้วก็ขอบคุณทั้งเค้กทั้งขนมเด้อ
ฮะ เอามันไม่ได้น้ำบ่
ทีมงานเด็กน้อยโอ้หลายๆๆๆ
เรามีตอนทำใดก่อนทำนั้นแหละตอนนั้น
อยากไปซื้อไปเข้า
น้องแอมน้องเรนูน้องเกิน
ทำลำ
ป้าหลายๆสุ
อยากไปซื้ออยู่ลงแกง
ขภาพแข็งแรง เพื่อนนกเกอร์ไปไส ยังบ่เห็นนกเกอร์เลยครับมื้อนี้ครับ
มาเลยเด้ โอ้นกเกิด
บ่เห็น อันนี้ก็หลานสาว มีแต่หลานสาวหลานๆ
อาจบ่ได้เมียก็ย้อนค้าเลี้ยงหลานนี่ล่ะหลาน
แน่
หลานหลายผู้ใดสิมาเลี้ยงซอยก็มาเด้อ
หลานหลายหลานหลาย เอิ้นสูบยาออกให้ เอิ้นสูบยาออกดังให้เบิ่งแหน่ว่าซั้น <laughs> อ้าวอยู่นี่ก็แซ่บๆน้ำจิ้ม
เฮ็ดร้านไรเอาอยากจะย้าย
ปี
น้ำจิ้มน้าเฮ็ดเอง สีสันจัดจ้านอีหลีครับ
ปี ปีใหม่ปีใดว่าสิได้อันลูกไผ่มาอันให้ไป birthday นำก็บ่ได้จักเที่ย
น้าก็เป็นเชฟประจำเลยมีงานหยังเพิ่นก็มาเฮ็ดช่วย น้องอาร์ตเกิดวันเดียวกันกับ พี่เลย ค่ะสุขสันต์วันเกิดก็สุขสันต์วันเกิดนะผม
โอ้ยละเอาน้ำแข็งเลยละ
พี่กัญญานีครับผม สุขสันต์วันเกิดจ้า
เอานี่แม่
ขอบคุณครับ ได้หลายคน
นี่เด็กเอา
กำลัง ทีมงานเผาป่ากันเรื่อยๆนะครับผม มื้อนี้ก็พี่น้องหลาย รอหนูแหน่เด้อแม่ยายมาเด้อครับผม ผู้ใดจะมาก็มาเด้อครับ ตอนนี้อยากได้แรงอยากได้หลาย
กำลังตีจุดเทียน
<laughs>
Happy Birthday อาร์ตครับ แต่ว่าเทียนมีน้อยกว่าอายุ
โอ้ บ่เกี่ยวครับผม ก็มีเค้กหลายๆเค้กนะผมทางพุ่นก็ขอบคุณพี่ๆที่ซื้อเค้กมาให้แล้วก็ขอบคุณหลายๆที่มาอวยพรทั้ง YouTube ทั้ง Facebook นะครับวันนี้
ดับนี่พอลงไปเลย
โอ้โอ้ที่เป่าพี่ birthday เบิ่งแน่หลานอยากเป่า
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวเองก็นั่งจุด
อุ้ยทรงผมเพิ่นบ่เฮ็ดดีๆฟูอ่างลางอยู่
เบิ่งแม่สิเฮ็ดให้สวยเอื้อย
ไว้ขี่รถมาเนาะก็สร้างมันเดี๋ยว
ไม่สวยเลย
มาเอาบัดนี้
เพื่อนก็ว่าโอ้
Birthday to you.
อีกรอบครับผม
Birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you.
ใส่ผู้ใดอยากเป่า
Happy birthday to
ให้ร้านเป่าได้
you. Happy birthday to you.
To you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
พอแล้วก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่ซื้อเค้กมาให้เด้อมึง
ขอให้ได้เมียเร็วๆเด้อ
สาธุเป่ากันมันฮ้อน
เอ้ยได้เมียผู้หมู่ได้สู่ผู้ได้เด้อ
โอ้
เป่าเที่ยเดียวให้แล้วก็ให้ได้เมียผู้เดียวครับผมบ่หลายคน
เพราะว่าโทรศัพท์เขา
เว้ยมันเพิ่นเบามวนเบาควางเบาเงา
เอ อบ่หลายคนดิ ไอ้นู่อยู่ไสได้ไอ้นู่ไปเล่นเขื่อนน้ำอุ่นบ่เอิ้น
สงสัย
เห็นว่าจะไปเมื่อคืนนี่ก็ชวนกันอยู่เด้ครับผม
เอาเมียหลายเลี้ยงบ่ไหวแต่หลานก็หลายแล้วให้ เลี้ยง
Happy Birthday ม่วนๆค่ะขอบคุณแล้ววันเกิดบ่
ไม่เบิดแล้วหน้าทงมึง
บ่มีจูบ่น้อง
เอาหลายๆ
บ่แน่ครับผมดึกๆมาอาจจะพาไปกินจุต่อครับผม
นะ
อยู่นี่ก็
ไม่เบิดหน้าทงนั่น
หลายๆคน ก็เป็นการไลฟ์สด ในรอบเดือนก็ว่าได้นะครับผม
เอาผมสวยจักวันผมสวยเมื่อท้ายลูกไหนช่วงไหน
อ่านเสียงไก่
หึ
โน่นะ
บ่ส่วนนายอ่อนทั่วส่วนทุกคนครับผมอยู่ในกลุ่ม
ส่วนในกลุ่มแล้วครับ
แม่
ก็มีกลุ่มที่ถ่ายคลิปส่วนตั้งแต่เช้า
นี่แต่เก็บมัน
จนค่ำครับผมคือทุกคนว่างก็จั่งมาหากันครับบางคนเราก็บ่ว่างมาพี่
มางานมันเกิดได้เนี่ยคันมันขอสาวเนี่ย
อันเบียร์กระป๋องอันนี้แม่มีแม่นั่น
นี่เด็ก
นี่
เอาขึ้นมาอีกแม่น
ถูกจ้า
ถ้าอุ้มหลานเลยจะดึง
นี่หลานสาวมีแต่หลานสาว
เอาน้ำแข็งแม่น้องไอ้ น้องไอ้ มากินแม่
พี่เค้กล่ะ
ให้จอกให้ซุ่ม
เป่าเป่าน้ำบาดอยู่บ่
ให้แป๋วเขากินน้ำส่งให้กินน้ำเสียบ
ฮะ
โอ้นั่นยายสาก็มาแล้วที่นี่โอ
เอาอีกแล้วมาอีกแล้ว
้ ยายสาเบิ่ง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 
เอาโต๊ะมาให้
เย้
ไม่ใช่ได้ถุง
แม่ซ่านั่งแล้วไว้
ถ้าเจ้าเขาชั่ว
อยากยกโต๊ะมา
เอาเค้กไปให้น้องกินก่อนไปนี่
ไป
เอาเค้กไปก่อน เดี๋ยวจะมีเค้กก่อนไงก่อนนี้นะครับผม
กินปลากับ
ที่พี่ๆมันสื่อมาอวยพรวันเกิด
นั่งใส่
ขอให้รวยสาธุผู้ใดที่อวยพรก็ให้รวยๆขึ้นหลายๆเท่านะครับผม นี่
คือบ่มีโมเมนต์นี่เดียว
พี่แม่พี่แม่ลายยกโต๊ะมาให้แม่ซ่าน้องไอ้
ไป มึงกับแต่กับเมียมึง
เอาบานให้
เอาย้ายออกมาเนี่ย
กันโดนแล้วมึง
บอมานี่เอาอันนี้แคมปิ้ง
ว่าบ่มีโมเมนต์แบบว่าจัดการเลี้ยงนี่นะ
อ๋อ
โอ้น้ำบอกได้มากว่าจะเอาแน่
มึงอยากมีบ่มึง
เออมีอยู่มีอยู่
โอ้คันมีนี่เมียมึงด่าตายเลยนะกูว่า
อืม
แฮมบ่บอกกับตาลนิดหน่อยไปใส่อ้ายก็
ดู
บ่ฮู้ว่าเขาไปไสครับแต่ว่าก็ชวนทุกคนอยู่ในกลุ่มครับผม
เมื่อบ้านแล้ว
เฮ้อ
ของเรา
ก็บอกทุกคนอยู่ในกลุ่ม อยู่ในกลุ่มก็สิเห็นกันทุกคนอยู่ดอกมั้ง
หวาน ไม่ว่าจะว่าหวาน อะไรเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ก็หลายๆคนก็ยายสานะผม
เออมึงเห็นอีกจะบ่นั่งมันเห็นงามงามเลย
ยายสาก็อวยพรวันเกิดได้นี่
ว่า
งามไปนี่มาเลย
อวยแล้วอวยแล้วอวยตะเค้กมากเว้ย
บ่ อวยแต่เค้กมาเนาะสิได้อวยรอบสองรอบสามหลายๆรอบนะครับ
นี่วัตถุอย่างนี่เขากังหันนี่วัตถุอย่างเลยหั่น
มึงเห็นจักมือ
เฮ็ดบ่เป็นแต่ต้นไม้
เห็นจักมือ
เฮ็ดมือเดียว
ก็มีรอชมว่า
มือที่สอง มือที่สองสาม
ทีมงานไทย YouTube สิมาผู้ใดจะมาเนี่ยเพราะว่าก็ชวนทุกคน
เห็นอยู่เลย ว่างามงามไหมเอาไปเลี้ยงปลาหางมันมา
ชวนผ่านทั้งในกลุ่มทั้งในเฟซทุก
มันบ่งามคือถ่ายรูปเด้
อันเนาะ
สิ่งทุกอย่างครับผมแล้ว
แต่ว่า ก็ว่ามันก็งามอยู่
แต่ผู้ใดว่างช่วงนี้เนาะ
ข้างหลังก็บ่ได้ทากูสาบแดงเนี่ย
แก้วแม่แม่ว่าตาน้ำแข็งมา
ช่วงนี้ก็บ่ค่อยว่างยามกลางเว้นครับยามเว้นก็เฮ็ดเวียก
สาบแดงทางถ่ายรูป
แล้วขึ้นไปเพิ่นบ้านแกได้จ้ะเนี่ย
แม่นทุกคน
มันจะน้ำมือแบบ
อันใด
โอ้โหปลาหลายหลาย
ขึ้นไปเพิ่นบ้านแกได้ลูกว่าเห็น
เอาไปก่อนเลย
เพิ่นไปนำเครื่องเสียงตัว
ไปทำเครื่องเสียงตัวกับอยู่โรงอมตัว
นะเอาไปกินก่อน
เอาไปอยู่ลูก
เดี๋ยวไปหลุมกินที่หลัง
ไปนอนพุ่นเด้ซุมื้อ
นี่เยอะ
อืม
เอ๊ะหนูมันอยู่
นั่งเลย
บ่
ยำไป
เดี๋ยว รอชมไปเรื่อยๆครับผมนะมาเบิ่งทางพี่
เดี๋ยวไปนอนห้อง
ของไฟละของแม่
ไม่
เอามาแม่นั่นก็ได้แบ่งให้แม่นั่นล่าง
นอนห้องไหม
แม่หลานสาวป้าพ่อ น้องออนิว
อีโลของลูก
เล่นหลาย พี่
ตะแวงนึกกัน
อันนี้ครับ
ไม่ว่าแต่พูด
หลานไส้ครับผมลูกอ้าย
ดีบ่ดีก็ยาก
อันนี้ก็อ้ายไส้ขอพูดหลายๆเพิ่นมา
สวัสดีครับ
ย่างป่าโสดคือกันเด้อครับผมนี่ โสดบ่มีเมีย
สวัสดีครับ
แต่ว่าลูกหนึ่ง
สภาพจงเจริญ
น้ำแข็งน้ำแข็งอยู่ข้างหลังน้องไอ้กัน
สภาพจงเจริญ
บอก
เจ้าภาพจงเจริญเจ้าภาพจงเจริญ
ก็ได้ได้ละอันเดียว
อยู่นี่เดี๋ยว
นี่ก็งบเดือนเป็นยังสามท่าน
มันหยุดแล้วมันหยุดเนาะ
มันหยุดไปนี่พรุ่งนี้ทำงาน
หันอัด
เดี๋ยว
นะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาว่าอยู่ในบ้าน
สวัสดีครับ
เจ้าของเยอะ
กำลังงานเดินอันนี้ครับผมเอ้า
เขากำลังไลฟ์สดอยู่พี่
กำลังไลฟ์สดอยู่ครับ เขามาเบิ่งบรรยากาศเบื้องมวลนะครับ
เนี่ยกำลัง
สอง
จูรอบเด็กว่าเฮานี่
เอามาแล้วสอง
ว่า เวลาล่ะแต่ว่า
ไอ้น้ำ
เสียงไว้
คิวเนี่ย
เขาซ่อนไว้แพ็คนึงเพราะว่าเขาซ่อนไว้ขาดนึง
ล่าสุดตอนไหน
จูรอบเด็กว่าเฮานี่
เมืองเนี่ย
ยัง
เนี่ยพูดไปพูดไป
น้ำมันใส่เลย
ไม่มีลีเลยอยากกินลี มีแต่ลีโอครับ สวัสดีจ้าป้าปูเนหน่อยเร็ว อ่ะจุ๊บ จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยอ่ะจุ๊บใหม่
ขนมอยู่ตรงนู้นข้างหลังนู่น
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยเร็ว
เอามาสองแต่
ไอ้ทางอินดีกำลังมานะครับผม เอากลับมาบอก
เอาอีกรอบวะ Happy birthday
เอาส้น
ลำไว้
ขอบคุณหลายๆเพื่อนที่มาเรียนกัน
เอาพร้อมกันพร้อมกัน
Day to you Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
เอามาสู้เลย
Happy birthday to you
Happy birthday to อาว่าต้องไปจุดขีด เอ้ยมันม่วนครับผม
กันได้ยกกันได้ยก
หุยตีเมียมาสักมือบ่ได้บ่เพื่อน
เมื่อไปหายามนะ
เด่นเลย
โอ้
เอาอยู่ว่าคนขากูนั่น
เป็นจั่งใดเราจึงมีเมียคือเขาเจ้าอะ
ห่วยหาคือเขาตัว
เขาหาจั่งใดวะ
มา มามีอะไร
มาที่นี่โอ้ยทักก็มาที่นี่
มาอยู่บ่เนี่ย้
ไอ นู่ดิ
ร้านปืนอยู่
บ่เพิ่น
ข้าจะฟื้น
คือว่าไปอัน น้ำอุ่นหรือเพิ่นสิไป
ไปอยู่ไปนอนให้กัดไปอยู่มาเนาะ
ครับ
โอ้ผู้สิถือขากล้องให้
เดี๋ยวคอมเมนต์ไป
อ่านคอมเมนต์แหน่
โอ้ไปหลายแล้วนี่
บ่
บ่อ่านบ่เห็นน่ะตาลาย
บ่ตาลายเบิ่งน้องอ่อนนิ้วน่าจะอ่าน
มากี่ขวดแล้ว
จักหน่อยล่ะครับ
จักน้อยจักน้อย
โอ้กี่ขวบ2ขวบครับหลาน2ขวบ
ออกเพื่อน นี่
ใช่
สุขสันต์วันเกิดเด้อไอ้อาร์ต
เราละ
อย่าเอาเมียหลายคนคือไอ้ใหม่เด้อครับว่าซั่นอย่าลืมไอ้อาร์ต573งวดนี้โอ้ย เอาคักๆเลยครับผมให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนำกัน
โอ้
น้องอาร์ตขอหวยหน่อย
หาหวดแล้วเด้อ
ผม
ซื้อจน
หวยงวดนี้ก็ผมจะซื้อ
อุ้ยอะไรวะกู
อายุ28ปีของตัวเองครับ
ทำธุรกิจอยู่บน
28ปีเกิดวันที่24 28นี่ล่ะ
ไปขายของได้เงินหลายกว่าเฮ็ดงานเลย
ซอยยิกๆไปไสไอ้ไม่ลูกเกอร์ไปไส
ฮะ
ลูกเกอร์ไปไส
เพื่อเยอะงานอยากนอน
แต่งานไปซื้อของก็เลย
อ๋อลูกเกอร์อยากนอนยามงานจั่งซี้ลูกเกอร์อยากนอนลูกอีสานคือบ่มากำลังมาครับผม
ถามเขาเลย
บ่ได้ไปนอนเฝ้ารีสอร์ทไว้ไหมไอ้ไม่กินแล้วไอ้ไม่ก็จะไปครับผม
ไปเรียนอยู่ข้างบน
บ่ชวนนายอันก็นายอันก็ยังบ่เคยเจอกันเลยนะครับผม
ไม่มีงานนี้ไม่มี
น้องวิลล่าบ่ได้มานำบ่ไอ้ใหม่
ยังว่ากินลาบไปนะ
เอาป่า เอาปลาไปไหม
น้องวิลล่าอาจจะอยู่นำพ่อใหญ่
โซดาออก
ไมโซซิง น้องน้ำไปไสน้องน้ำไปไสน้องน้ำก็
บ้านน่ะแม่อยู่บ้านสันเมือง
อาจจะไปทำงานนะครับผม
ปลาเขาก็รู้เลย
ก็หลายคนหลายคนก็
กินเก่าเนาะ
ดีใจครับผม
แถวบ้านโป่งขึ้นมาบ้านโป่งมัน
อันนี้ก็
เฮ้ยเดียววะ
ไปงานอยู่เซเว่น
อ้า
อิหยัง
เนื้อลืม
ช่วงนี้เขา
ไปเอาเนื้อมาย่างซั่น
ไปเอาเนื้อก่อนหน้ารถ
ไปเอาเนื้อมาย่าง
มาที่ย่างคือกิน
เต็มที่มาไหนเรา
มาที่ย่างคือกิน
ขอบคุณที่เขามาอวยพรนะผม
อ่าอย่า
ที่ยังบ่ลืมที่ยังฮักคิดฮอดกันก็ช่วงนี้ก็
อ้าว
ขอโทษหลายๆที่ผมบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะครับผม
ทั้งเบียร์ทั้งเหล้า
เพราะว่าผมทำงานกลางวันตลอดเลยช่วงนี้ก็เลิก5 โมงอะค่ำมาเผลอๆบางทีเราก็เหนื่อยล้าบ้างเราก็ บ่ได้ถ่ายคลิปก็พักผ่อนก็ เฮ็ดงานอยู่โรงงานน้ำตาลเหมือนเดิมครับช่วงนี้บ่ได้ไปไส
เปลี่ยนเกม
อยู่บ้าน
ใส่
ไม่รับไป
กูให้เขาถึง
ไอ้ไม่เมาและบ่ยังบ่เมาครับผมกินไปจิบๆไปเรื่อยๆครับผม ไอ้อาสาวบ่มาบ่ บ่มี มีแต่หลานๆกับเพื่อนๆครับผม
เขาก็ว่าโอเคอยู่ในการ
ผู้ใดอันนั้นที่อันนั้นมันเกิดแก่
บล็อกเลย
ผมว่าหาตัวเหมือน
พวกคันหาได้ก็ดีด้วยจ้างเลย
น้อย
แม่เลยยังไงเนี่ย5,000
ตำรวจก็ยังอย่าง
เจอทองไง ก็ ควร
เอาเค้ก กินด้วยไหม กินว่านี่อาปาก ครับ
เอามาจากการเลย
เนื้องัวคือเนื้อหมูยายนี่
วัวสิจ้า
โอ้ยพอดีซอยจุเลยที่นี่
มันใหม่ด้วยนะร้านนี้อร่อยที่สุดในสามหมอแล้วนะ
ว่ามหาทยา
เขาเลยบอกเลยดิ
ได้เนื้องัวมาพร้อมครับผม เบิด2,000ล่ะขนาดบ่ได้ลงทุนเอียง
2,000ไงวะ
เขาเราไป
ยังหมด2,000แล้วก็ว่า
เอาให้ทางคุณกินข้าวกินน้ำกัน กินตามเจ้าของมีครับ ครับผม
กูไม่ได้ไปเมื่อ
จัดให้ครับผมบักหุ่งกับเอาเด็ดเอา เด็ดเอาสดๆเลยพี่คุณ
โอ้มึง
โอ้อยากมีติบให้เด้ ย่องใส่วันเกิดครับเนาะครับ
โฆษณากัน
ไอ้ไม่คุยเห็นจักบาทเลย
เขาบอกมาสอบหาปัญหาแต่ผมหาเห็นอยู่
สวัสดีครับผม สวัสดีกับช่องไออาร์ตมื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดี
ครับ
เป็นงานวันเกิดเพื่อนนะฮะก็ได้มาอยู่
ว่าเป็นคนบ่หูจักแนมเขามาว่าเป็นมาขอสาว
ร่วมหน้าร่วมตากัน ไออาร์ตนี่ถือว่าเป็น
อะไรก็พี่
วันเกิดไออาร์ต20
ครับผม
มื้อนี้วันที่
คำอวยพรกับดีใจละลาพี่
24 มื้อนี้อะไร24เนาะ เดี๋ยวนะอันนี้ เบ้าบอมจะเปิด
กับพี่พูดหาสื่อว่าสมทบขอบคุณหลายทั้งเค้กทั้งเบียร์ที่ยายสาวมาให้
ไปติดตามด้วยฮะช่องไม่รู้
จักหน่อยกับเปาครับ
ตำรวจมันเลย ถูกต้อง เปิดช่อง
สันวันเกิดจากนครพนม คนนครพนมมาพักรีสอร์ทของไอ้ไม่สามคนครับ ฮะ อันนี้บอกว่าอันนี้ สุขสันต์วันเกิดนะฮะ
สาธุบอารับเดอร์ขวานี้
ไม่นอนไปอีก
มันมาจากมาอยู่เลยมัน
บ่รับเด้อ
คุยกับเมียก่อน เมียมันท้องอยู่ รองรับอารมณ์อยู่
มึงยินเนาะ
อื
ข่อยอยู่ย่างตลาด หาเมียให้ทางนั้นเนี่ย มา มาครับ มาหา เดี๋ยวหาเมียให้ เตรียมเงินมาให้หลายครับ มาขอสาวพร้อมเลย
โอ้ ครับผม ทั้ง 18
นุกเกอร์ไปไส นุกเกอร์ไปนอนฮะ
เนาะ มื้อนี้เอายก
ฮักอีนี่ ไอ้ฮักเพื่อนนุกเกอร์นั่น ใครเอิ้นนั่น อยู่เฮือน
ผมครบ 18 ครับผม
บ่ เศร้าสิ
ลีลา
โสดจริง
ไว้หน้าไว้หลังอย่างเดียว
น้องน้ำไอ้ไหน เดี๋ยวสิชวนน้อง มื้ออื่นน้องน้ำว่างไงสิ เดี๋ยวชวนน้องไก่เนาะ
หมู่ไม่พูดหน้าตาดี
น้องไก่กับน้องน้ำ เดี๋ยวให้อาบน้ำแต่งตัว เดี๋ยวไปถ่ายทำคลิปให้ทุกคนได้รับชมกันเนาะ น่าอาบนะ เป็นบรรยากาศบ้านๆ
ได้ขี่รถอีบิ๊กไบค์ อาดแนมบ่เปิดฮอดตา
ซอยจุแหน่ มื้อนี้ก็มีเนื้ออยู่ เอ้ย เอ้ย อาดลั่นทุ่ง
ครับ
เดี๋ยวจังถ่ายคลิปแบบว่านั่นน่ะเนาะ ให้ช่องไอ้อาดเนาะ
นะ เดี๋ยวผมจะขอ
91 กับ 19 บ่ซื้อจักบาท
เดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านหน่อยก่อนเด้อครับผม นุกเกอร์ ใส่นุกเกอร์ว่าจะนอน สุขสันต์วันเกิด ขอบคุณหลายๆ FC จากนครพนม
ไปนอน
ขอบคุณที่ติดตามนะครับผม ซอยจุเนี่ย เดี๋ยวจัดให้สบายดีครับผม คืนนี้ทำอาหารอะไรย่างปลา สิมีซอยจุและเครื่องดื่ม เดี๋ยวรอชมคลิปเต็มแล้วก็ช่องไอ้อาร์ตแล้วก็ช่องไอ้ไม้นะครับผม เดี๋ยวผมจะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาอวยพร กะฮักแพงทุกคนเด้อครับผม เดี๋ยวจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวปัญหาเนี่ยมัน
กำลังนับจุดอยู่
มันเฮ็ดได้ เฮ็ดได้
ยังของไงเนาะ